โยโย่สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ใน Roblox Studio นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผม Boy like Geme Dev นะฮะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาเรียนรู้นะครับในส่วนของตัว RemoteEvent FireServer นั่นเองนะฮะ เจ้าตัว RemoteEvent FireServer ตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันก็คือตัวที่เอาไว้เชื่อมต่อระหว่างนะฮะเซิร์ฟเวอร์กับ Client นั่นเอง ก็คือ Client ติดต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ ถ้าจะมองภาพ Client ก็คือ Client มันก็คือเครื่องของเรานะฮะ ก็คือเครื่องที่เราเอาไว้เล่นเกมก็คือคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ ที่มันจะทำการรันในคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ อย่างเหมือนเกมออฟไลน์นะฮะที่เราเล่นคนเดียวอะไรประมาณนี้ซึ่งพวกภาพโมเดล พวกกราฟิก พวก GUI อะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็จะแสดงในส่วนของ Client ก่อนนั่นเองนะ ก็คือให้เราเห็นก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ มันก็จะทำการติดต่อ RemoteEvent นั่นเองนะฮะ ถ้าเราทำการติดต่อ RemoteEvent มันก็จะทำการส่งข้อมูลนะฮะ ภาพเสียงหรือว่าตัว GUI นะฮะ ไปแบบ ผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองก็คือส่งไปหาเซิร์ฟเวอร์นั่นเองจาก Client ก็คือจากเครื่องของเรานะฮะ ไปหาเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ ก็จะทำให้คนอื่นนะฮะที่เข้ามาอยู่ใน map เราหรือว่าในเซิร์ฟของเราเห็นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองก็คือสมมติว่าเราปล่อยลูกไฟนะฮะ ถ้าเรา ทำการส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ คนอื่นก็จะเห็นลูกไฟของเรานั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์นะฮะ คนอื่นก็จะไม่เห็นลูกไฟของเรา แล้วก็จะเห็นลูกไฟของเราคนเดียวนะฮะ ซึ่งเห็นแค่เครื่องเรานั่นเองนะฮะ เห็นแค่เราคนเดียวที่ทำการปล่อยลูกไฟออกไป คนอื่นจะไม่เห็นนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ส่งเข้าไปใน เซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ หลักการการทำงานของตัว RemoteEvent เป็นยังไงนะฮะ ผมก็จะพาทุกคนไปดูนะฮะ อันดับแรกนะฮะให้เรามาที่ตัว Replicate Storage นะฮะทำการสร้าง RemoteEvent ขึ้นมา 1 ตัวนะฮะ ซึ่งเจ้าตัว RemoteEvent ตัวเนี้ยมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะ สีส้มๆแล้วก็เขียนว่า RemoteEvent นะฮะ ให้ทุกคนเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น RS แล้วกันนะฮะ ซึ่งเจ้าตัว RemoteEvent เนี่ยทุกคนสามารถเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะฮะ มันก็สามารถแบบเปลี่ยนได้หมดนะฮะ ไม่จำกัดนะครับ โอเค ซึ่ง เมื่อเราได้ RemoteEvent ของเรามาแบบนี้นะฮะ ให้ทุกคนมาที่ Server Script นั่นเองนะฮะ ก็คือ Server Script Service นะครับ ก็ทำการบวกตัว script ฝั่ง Server ขึ้นมานะครับ เจ้าตัว script สีขาวๆตัวนี้นะฮะมันก็คือ script ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว script ฝั่ง Client นะฮะ ก็มาที่ Starter Player นะฮะ แล้วก็ Starter Character Script นั่นเองนะฮะ ก็ สร้างขึ้นมานะครับเป็น script ฝั่ง Client นั่นเองนะครับ สังเกตนะฮะ เราก็จะได้ script 2ตัวนี้มานะฮะ ฝั่ง Client นะครับ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะฮะเดี๋ยวผมเรียงให้มันเข้าใจง่ายนะฮะ ก็คือ Client จะเป็นสีฟ้าตัวนี้ local script นั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นสีขาวตัวนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ซึ่งเจ้าตัวนะฮะ Client script ตัวเนี้ยมันก็คือ script ฝั่งที่ถ้าเกิดว่าเราเขียนนะครับมันก็จะทำให้เราเห็นแค่เราคนเดียวนั่นเองนะครับ ก็คือ สมมติว่าเราทำอะไรสักอย่างนะฮะที่อยู่ใน local script นะฮะมันก็จะทำงานแค่ ในเครื่องของเราคนเดียวนั่นเองนะครับ เรายังไม่มีการส่ง อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ ซึ่งนะครับผมจะพาทุกคนมาใช้งานตัว RemoteEvent แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะโอเค ซึ่งสังเกตนะครับในตัว replicate storage นะครับ มันจะมีตัว rs ก็คือ RemoteEvent นะฮะผมก็จะทำการเข้าถึงเลยนะครับ local นะครับ ref นะครับถ้าเกมนะครับ แล้วก็ replicate storage นั่นเองก็คือผมสร้างตัวแปร ref ขึ้นมาเพื่อ เรียกใช้ตัว service ที่มีชื่อว่า replicate storage นะฮะ สังเกตได้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ มันก็เป็นตัวเดียวกับตัว replicate storage ตัวนี้มันชื่อเหมือนกันเลยนะฮะ เห็นไหม ก็คือผมเข้าถึงตัวนี้แล้วนั่นเองนะฮะ หลังจากที่ผมเข้าถึงตัวเนี้ยตัว ref มันก็จะกลายเป็น replicate storage นะฮะ หลังจากนั้นผมก็ทำการสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า remote นะฮะ แล้วก็ทำการนะฮะเอาตัว replicate นะฮะมานะครับ dot rs นั่นเองนะ ก็คือ เราก็เข้าถึงตัว RemoteEvent ของเราใน replicate storage ได้แล้วนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือการเข้าถึง RemoteEvent นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาใช้งานนะฮะ มาใช้งานก็เราก็เรียก remote มานะฮะ แล้วก็ FireServer นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะทำการนะฮะ เอาตัวนะครับ ส่งคำว่า connect นะฮะฟึบ server นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองก็คือ RemoteEvent FireServer connect server นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ เป็นการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์แล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ เมื่อเราส่งข้อมูลไปยัง RemoteEvent แล้วนะฮะ เราก็ต้องให้ตัวฝั่งเซิร์ฟเวอร์รับข้อมูลใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำเหมือนกันนะฮะ สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างคำว่า ref นะครับก็ game get service นะครับ replicate storage นะฮะ ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งเจ้าตัว replicate storage เนี่ยมันสามารถทำให้เราติดต่อ ที่ไหนก็ได้นะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเก็บอะไรบางอย่างไว้ใน replicate storage นะฮะ มันจะสามารถทำให้เราสามารถติดต่อไปใน script ทั่วทั้ง ตัว Explorer ของเราได้นั่นเองนะครับ คือเราจะไปเรียกใช้ที่ไหนก็ได้นั่นแหละนะฮะ โอเค ซึ่งหลังจากนั้นนะฮะเราก็นะครับ สร้างรีโมทขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอา ref นะฮะ มาเรียกใช้ rs นั่นเองนะก็คือ RemoteEvent ของเรา และในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะฮะก็จะต้องเรียก RemoteEvent เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น on server event นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ การทำงานของฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ก็คือตัว RemoteEvent ตัวเนี้ยหรือ rs ตัวเนี้ยนะฮะมันมีคุณสมบัตินะฮะที่ จะเรียกใช้ฟังก์ชันนะฮะตัว on server event ตัวนี้ได้นั่นเองก็คือ ฟังก์ชันที่ เป็นเซิร์ฟเวอร์นั่นเองก็คืออะไรก็ตามที่เราต้องการให้แสดงผลในเซิร์ฟเวอร์เราก็จะมาเขียนในฟังก์ชัน on server event ตรงนี้นะฮะที่ อยู่ภายในบรรทัดที่ 6 เป็นต้นไปนะฮะก็คือเคาะลงมาเลยนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับผมจะทำการนะครับรับค่าตัว player นะฮะ ใน remote event นะฮะถ้าเกิดว่าเรา FireServer แบบนี้มานะฮะ ตัวค่าพารามิเตอร์ที่มันส่งมานะฮะตัวที่มันกำหนดไว้เลยก็คือมันจะกำหนดตัว player ให้เราเลยอัตโนมัติ เราไม่ต้องพิมพ์ player เข้าไปข้างหน้านี้นะฮะก็คือเราพิมพ์แค่ตัว connect server นะฮะมันก็จะส่งตัวค่าพารามิเตอร์ player มาให้เรานั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว ผมจะพิมพ์ว่าเป็น status แล้วกันนะฮะซึ่ง เจ้า status เนี่ยมันก็คือข้อมูลที่เราส่งมาตัวนี้นั่นเองนะฮะก็คือตัวแรกตัวเนี้ยมันก็คือพารามิเตอร์ตัวที่ 2 ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ โอเค ลองปริ้นออกมาดูนะฮะตัว status นะฮะมันก็ จะแสดงนะฮะ connect server ออกมาเมื่อเราทำการเข้า สู่เกมนั่นเอง เห็นปะทุกคน มันก็จะแสดง connect server ออกมานั่นเองนะฮะ ก็คือตอนนี้เราติดต่อเซิร์ฟเวอร์แล้วนะฮะ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราติดต่อเซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเองนะฮะ ก็ อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการนะครับ เอาตัว connect server ตัวนี้เอามาไว้ข้างนอกแล้วกันนะฮะไว้ทำการนะครับ local นะฮะ แล้วก็ เป็น status แล้วกันนะครับฟึบเท่ากับ connect server ผมจะทำให้มันเป็นตัว string แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะผมก็จะทำการนะฮะเอาตัว RemoteEvent ตัวนี้ ทำการคอมเมนต์ไว้ก่อนนะฮะก็คือไม่ให้มันทำงานนะฮะ แล้วก็นะครับผมก็จะทำการมาที่ตรงนี้นะฮะ ผมจะทำการปริ้นก่อนนะครับ แล้วก็ มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรง test นะฮะ save ก่อนนะครับ แล้วก็มาตรง test นะครับ แล้วก็ทำการมาที่ start ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีนะครับ สังเกตมันจะมี local server นะฮะ แล้วก็จะมีตัว player 2 ผมทำการเลือก player เป็น 2 นะครับ ผมทำการ start นะครับฟึบ มันก็คือการจำลองนะฮะ คือทำให้เราสามารถเปิด 2 ID พร้อมกันได้ ก็คือเหมือนจำลองการเล่นใน เซิร์ฟเวอร์ในแมปจริงๆนะครับ โดยมีคน 2 คนเล่นด้วยกันนั่นเองนะฮะ ก็คือจะมีการส่งข้อมูลผ่านเซิร์ฟเวอร์และ client นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับ โอเค ฟึบนะครับ นะฮะ โอเค สังเกตนะฮะ ตอนนี้มันเซิร์ฟเวอร์มันเป็น client เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยเรา run เซิร์ฟเวอร์ใน run script ในตัว client ที่มีของทั้งสองคน มันก็ยังเห็นเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าพอมาสังเกตในตัวเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เนี่ยสังเกตว่า มันจะไม่เห็นนะครับว่าไอ้เจ้าตัว ข้อมูลที่เราพิมพ์ออกมา มันไม่ได้เข้าในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ หลักการของเซิร์ฟเวอร์ client นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมทำการ เพิ่มตัวอย่างให้ดูอีกสักอันแล้วกันนะครับ มันก็จะความแตกต่างกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัว Player เข้ามานะครับ Player นะครับ เท่ากับ game get service นะฮะ แล้วก็ Player แบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Player เนี่ย ผมจะมาต่อท้าย status นะฮะ แล้วก็ลองให้ทุกคนทำการ start ดูอีกรอบนะครับ มันจะแสดงอะไรออกมานะ โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็จะสังเกตนะฮะ มันก็เหมือนเดิมนะครับ มันไม่แสดงอะไรออกมาในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ ตัวนี้คือเซิร์ฟเวอร์นะฮะ แล้วก็ Client นะครับ มันก็จะ เนี่ยนะครับ มันจะแสดงPlayer เดี๋ยวผมลืม สักครู่นะครับ ผมลืมนะฮะ ที่ไม่ได้ปริ้นชื่อออกมานะฮะ มันก็เลยไม่แสดงอะไร มันก็เลยเหมือนกันนะฮะ มันจะไม่เห็นความแตกต่างนะผมใส่ player.name แล้วกันนะครับ เข้าไปนะฮะ โอเค แล้วก็ลอง start ใหม่นะครับ ใส่ player.name นะฮะ มันก็จะมีความแตกต่างนะฮะ ก็คือ ในฝั่ง client ของทั้งสองนะครับ มันก็จะปริ้นต่างกันนะฮะ ก็คือแต่อีกคนนึงก็จะไม่เห็นนั่นเองนะ ก็จะเห็นเฉพาะของตัวเองนั่นเอง ถ้าเป็นในฝั่ง client นะฮะ โอเค นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นนะฮะ แบบเผื่อทุกคนจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์และ client นะฮะ โอเค เห็นไหมทุกคน ผมรู้สึกว่าในตอนนี้ มันยัง อ๋อ สักครู่นะฮะทุกคน อันนี้ผมต้องแสดงแบบนี้นะฮะ ผม ต้องขออภัยนะฮะ มันต้องแสดง player.character นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ไอตัวนี้มันต้องมี local player ด้วยนั่นเองนะฮะ เอาใหม่นะฮะ กด start ปึ๊บนะครับ มันก็จะได้นะฮะ ตัว client ทั้งสองที่แตกต่างกันมาแล้วนั่นเองนะฮะ ดูข้อแตกต่างนะฮะกำลังมานะฮะกำลังรัน นี่คือข้อแตกต่างนะฮะของ Player ทั้งสองนั่นเอง สังเกตว่า ในของตัวนี้นะฮะ Client ของฝั่งนี้จะเป็น Player 1 นั่นเอง แล้วก็ Client ของฝั่งนี้ก็จะเป็น Player 2 และทั้งสองจะเห็นแตกต่างกันนั่นเองนะฮะ ก็คือไอ้เจ้าตัวปริ้นตัวเนี้ยก็จะไม่แสดงในของอีกคนนั่นเอง ถ้าเราไม่ติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตัว Client นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ทั้งสองคนก็จะเห็นนะฮะ ตัวข้อมูลเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะ ใส่ตัว status เข้าไปนะฮะแบบนี้แล้วก็ส่งตัว player นะฮะ dot character นั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะตัว player character ก็จะถูกส่งเข้าไปในตัว นะครับ เซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเองแล้วผมก็จะเอาตัว player เข้ามานะฮะ player character นะครับผมเอาเป็นย่อเป็น char แบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ char นะครับ ซึ่งผมก็ลองสตาร์ทดูอีกรอบนะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้นะฮะ ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะฮะมันจะทำการนะฮะ แสดงนะข้อมูลในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ออกมานั่นเอง มันจะเป็นข้อมูลของทั้งสองนะฮะที่ทำการเชื่อมต่อเข้ามาในเกมนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นข้อมูลของชื่อผู้เล่นทั้งสองคนที่ต่างกันด้วยนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับทีนี้เราก็ไปดูฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะฮะ มันก็จะแสดงตัว connect server นะฮะ player 1 แล้วก็ player 2 ออกมานะฮะสังเกตว่าทั้งสองคนจะเห็นเหมือนกันนะฮะ ในฝั่ง client จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ทั้งสองคนจะเห็นเหมือนกันแล้วนั่นเองนะฮะก็คือมันจะแสดงข้อมูล ผ่านเซิร์ฟเวอร์ก็คือจะให้ทุกคนเห็นนั่นเองนะฮะ Player 1 Player 2 ก็จะมาอยู่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองหลักการการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ก็จะประมาณนี้นะฮะโอเค ทำการปิดไปนะฮะ นี่ก็คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์และ Client ที่ใช้ RemoteEvent ในการ ส่งข้อมูลมานั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแสดงพวกเอฟเฟกอะไรก็มาเขียนในตัวขอบเขตของฟังก์ชัน on server event ตรงนี้แหละนะฮะก็คือถ้าอยากให้คนอื่นเห็นเอฟเฟกของเราด้วยก็ มาเขียนในนี้เลยได้นั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ Remote Event พื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดว่าติดใจก็อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย